นี่แก ดูเงินในบัญชีสิ มันหายไปไหนหมดอ่ะ
อ้าวแล้วแกเป็นคนเก็บไม่ใช่เหรอ
แกแหละขอไปใช้อะไรหมด
ใช้อะไร
รายรับรายจ่ายมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ก็ซื้อของภายในบ้านเนี่ยแหละ
เคยทำ แล้วซื้ออะไรไปหมดล่ะ แกเคย คือแกเคยจำว่าซื้ออะไรไปหมด
ก็มีข้าวแกงอะไรจิปาถะพวกนี้ไง
แล้วที่แกขอไปใช้อย่างอื่นล่ะ
ใช้อะไร
แกดูสิคนข้างบ้านเขาเนี่ย เขามีบ้านมีรถกันหมดแล้ว มีเงินเก็บในบัญชี เป็นแสนแสนล้านล้าน แล้วเราเมื่อไหร่เราจะรวย แล้วเมื่อไหร่เราจะมีฮะ
โอ้ยเราก็ต้องรู้จักเก็บออมไหมล่ะ
แล้วทำยังไงให้เก็บออมอะไรอีกมาก
เจ็บ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาวิชาการบัญชี วันนี้นะคะพวกเรามีโครงการดีๆนะคะ มาบอกกับทุกท่านค่ะ คือโครงการการฝึกอบรมนะคะ เกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ ถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับการทำรายรับรายจ่ายในครัวเรือนพวกเรามีเทคนิคมาให้
เฮ้ยแก ได้ยินเหมือนฉันไหม
เออได้ยิน
ทุกท่านค่ะ
เออได้ยินเสียงว่านักศึกษาจะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนอะ
เออก็น่าสนใจอยู่นะเราไปกันไหม
ไปสิ งั้นเราจะได้มีเงินออมในบัญชีกันสักที
เออ
อืมไป
พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ สาขาวิชาการบัญชีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ เป็นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ
ป้าน้าอาคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับการทำบัญชีครัวเรือนบ้างไหมคะ
คือป้ามีปัญหาว่าเงินในบัญชีของป้าแต่ละเดือนอ่ะมันไม่เหลือเก็บเลยลูกไม่รู้ไอ้แก่นี่เอาไปใช้หมดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ป้าก็ว่าป้าเก็บดีแล้วนะแต่พอมา ดูอีกทีเงินมันหาย
มีวิธีการแก้ปัญหาให้พี่ป้าน้าอากันนะคะ การทำบัญชีครัวเรือนนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ งั้นเรามาเรียนรู้การทำบัญชีครัวเรือนกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นเอกสารที่ใช้ประกอบการ นี่นะคะ เป็นสมุดบัญชีบันทึกรายรับรายจ่ายครัวเรือนนะคะ คืออันนี้คือคำอธิบายการจัดบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะ เป็นครัวเรือนค่ะ
บัญชีบัญชีครัวเรือน จดไว้เพื่อเตือนประมาณตัวตน จดไว้จะได้ไม่จน ไม่ต้องกังวลรายรับรายจ่าย มาเริ่มต้น กันเลยดีไหม จะสุขสบายกันทุกครอบครัว อย่าเสพติดชีวิตฟุ่มเฟือยกระเป๋าจะเปื่อยจะเหนื่อยไม่หาย เรื่องใกล้ตัวครอบครัวทุกคน บัญชีมีผลหายจนตั้งมากมาย โยงใยถึงความพอเพียง ชีพไม่ต้องเสี่ยงเป็นภูมิคุ้มภัย ส่วนบุคคลหรือเป็นครอบครัว ส่วนบุคคลหรือเป็นครอบครัว จดไว้ดีชัวร์จนตัวแก่ตาย บัญชีบัญชีครัวเรือน จดไว้เพื่อเตือนประมาณตัวตน จดไว้ จะได้ไม่จน ไม่ต้องกังวลรายรับรายจ่าย มาเริ่มต้น กันเลยดีไหม จะสุขสบายกันทุกครอบครัว
ความร่ำรวยและชีวิตที่มีอิสรภาพทางการเงินมักเริ่มต้นจากคำว่าออมเสมอ และทุกคนก็สามารถออมได้แน่นอน เพียงแค่เปลี่ยนแนวคิดจากใช้ก่อนออมทีหลัง เป็นออมก่อนเหลือค่อยใช้ ด้วยสมการง่ายๆ คือ เงินได้ลบเงินออมเท่ากับเงินใช้ ซึ่งหากใครไม่อยากให้การออมเป็นภาระจนเกินไป ก็เริ่มต้นเบาๆแค่เดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยยกระดับการออมของคุณเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพร้อม อีกสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำเป็นอย่างยิ่งนอกจากเปลี่ยนสมการการออมแล้วก็คือ แยกบัญชีเงินออมออกจากบัญชีทั่วไป ที่คุณใช้บัตร เอ ที เอ็ม เบิกถอนอยู่เป็นประจำ เพราะถ้ามีเงินอยู่ในมือ ธรรมชาติคนเราก็มีเรื่องให้ใช้จ่ายได้เสมอ โดยสามารถแบ่งเงินออมออกเป็น สี่ บัญชีคือ หนึ่ง บัญชี เอส โอ เอส หรือบัญชีฉุกเฉิน ซึ่งควรมีเงินก้อนติดบัญชีไว้ หก เท่าของค่าใช้จ่าย สอง บัญชีเงินออม ระยะสั้นถึงระยะกลาง สำหรับดาวบ้าน ดาวรถ ท่องเที่ยว หรือเป็นสินสอดทองมั่นในอนาคต สาม บัญชีเงินออมระยะยาว สำหรับเก็บไว้ใช้หลังเกษียณ หรือเป็นค่าเล่าเรียนลูกในยามที่เขาเติบโต ซึ่งต้องมีความตั้งใจและวินัยในการออมสูง จึงควรออมสม่ำเสมอทุกเดือน และจงลืมมัน คิดซะว่าเป็นตายร้ายดีก็ต้องไม่ถอนเงินก้อนนี้ไปใช้เด็ดขาด สี่ บัญชีเพื่อการลงทุน อย่าฝากเงินไว้กับธนาคารเพียงอย่างเดียว เปิดหูเปิดตาหาโอกาสการลงทุน เพื่อให้เงินทำงานให้กับคุณบ้าง
ไม่ใช่ช่องนี้เหรอแก
ไม่ใช่ ต้องเอารายรับมาใส่ตรงนี้
หุยฉันว่าใช่เนี่ย
อ้าว
ขอโทษนะคะคุณลุงคุณป้ามีปัญหาอะไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าคะ
ปัญหาตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อ
มันต้องเอารายรับมาใส่ใช่ไหมลูก
อ๋อไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นช่องของค่าใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะที่เราแบบใช้จ่ายไปในแต่ละวันเพื่อเอามาใส่ช่องนี้แล้วนำมาคำนวณเป็นเงินเพื่ออยากรู้ว่าในวันแต่ละวันเราใช้เงินไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
อ๋อ
ประมาณ
อ๋อ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ลุงกับป้ามีความรู้ในการทำบัญชีขึ้นเยอะเลย รอบนี้เรามีเงินเหลือเก็บแน่แก
ค่ะ ค่ะดีใจด้วยนะคะคุณป้า
แกมาดูนี่สิ ดูเงินในบัญชีของเราเหลือเยอะเลยอะ ตั้งแต่เราไปฝึกอบรมกับการทำบัญชีครัวเรือนของนักศึกษาทำแล้วเราลองมาปฏิบัติจริงทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นทำให้เรามีบ้านทำให้เรามีรถมีเงินออม การทำบัญชีครัวเรือนเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายจะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นจริงๆนะคะ
Tick tock, six o'clock, there's that old alarm again. Stand up, eyes shut, wishing I was sleeping in. Don't know how I do it, but somehow I do it every day. Just the same. Get dressed, get up, the two, white blue jeans, nothing
น้ำหนักไหม
from whatever, just like yesterday,
พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะพวกเรานะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราช
other day. Mirror catches my eye, and just guess who's smiling back at me. So today, no matter what comes my way, I'll turn it into something.